อ่ะก็ทักทายกันสำหรับคลิปของฮานอยนะครับผม ฮานอยวันที่หนึ่งเมื่อวานเป็นไงนะครับก็ไล่ตั้งแต่กิจก่อน กิจห้าสองหกเก้า กาชาดนะครับ เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง เจาะไม่มานะครับ พิเศษ นี่จะพัดก่อน ขอดูพัดก่อนพัดเมื่อวานแปดสี่กับ แปดห้านะครับ หลุด วี ไอ พี นะครับห้าสี่สองสาม โอ้ยเมื่อวานฮานอยไม่มาไม่ดีเลย พิเศษนะครับ พิเศษเมื่อวานออกหกสองอุ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเจาะ หกสองนะครับ แล้วก็ บนศูนย์สี่นะครับก็เข้าแค่รอบเดียว ปกติเมื่อวานนะครับ ปกติออกศูนย์สอง สองหก <laughs> เข้าเด่นนะครับ โอเคเด่นหก สองหกมาสองรอบติด เจาะเจ็ดหกเป็นลาวพัฒนานะครับอ่ะเข้าเข้าเข้าแค่นี้เด่น ปกเด่นปกติแล้วก็พิเศษเข้าเจาะนะครับ สู้ลาวห้าลาวไม่ได้เลย <laughs> ห้าลาวเข้าเกือบหมดนะครับ เออ อ่ะทีนี้มาดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้เฉพาะกิจ จะเด่นไปที่ ศูนย์หนึ่งกาชาด เจ็ดแปดเจาะนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แปดสอง แปดสามแล้วก็ เก้าสองเก้าสามสามตัวนะครับ เจ็ดแปดสองอ่ะ อันนี้ก็จะเน้นที่กาชาดเป็นหลักนะครับ ลองด้วยกิจ ชุดเด่นนะผมชอบไปที่แปดสองกับ เจ็ดสองครับ พัฒนาล่ะพัฒนาวันนี้เด่นที่ เก้าศูนย์ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์หกครับ สามตัว ศูนย์เก้าหก ศูนย์หก เก้าหก เก้าสอง ศูนย์สอง ครับ วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เด่นที่ ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก หกหนึ่ง หกสอง สามตัวนะครับ ห้าหกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสอง อุ้ยหมดเลย <laughs> แค่ห้าตัวไม่ต้องไปเน้นนะครับ เอ่อ พิเศษนะครับ พิเศษวันนี้เด่นไปที่ตัวไหน พิเศษ สามสี่นะครับ ก็จะมี สามสี่ สามห้า สามสองนะครับ สี่ห้า สี่สอง อ่า สามตัวนะครับ อีกสี่แปดด้วยตัวหนึ่ง สามตัวนะครับ ผมชอบไปที่ ห้าสี่สอง เนาะ มองดูเด่นแล้วน่าจะเป็นชุด สี่สอง สี่ห้า นะครับ แล้วก็สี่แปด อ่ะ ปกติ ปกติวันนี้เจาะโดนไหม เอ่อ เขาจะเด่นไปที่ หกแปด นะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สามตัว แปดหกสอง หกสอง แปดสอง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง ตามนี้ครับ เนาะ ก็ คอยมา <laughs> เออ ตัวเจาะนะครับ สำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับ ส่วน เอ่อ ลาว พวก เอช ดี ก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับฮานอยก็ตามมาติดๆครับผม โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ